โยโย สวัสดีครับน้องๆ น้องๆเคยเป็นไหมครับใช้โทรศัพท์ไปนานๆแล้วเกิดอาการเครื่องค้างความจำเต็มอยากจะเซฟภาพเซฟวิดีโอเพิ่มก็ไม่ได้แถมเวลาเล่นเกมก็ยังกระตุกอีก ถ้าใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับพี่สมบอยมีแอปดีๆที่อยากจะมาแนะนำน้องๆครับเชิญรับฟังกันเลยดีกว่าครับ iClean แอปล้างขยะโทรศัพท์ช่วยป้องกันอาการเครื่องค้างจนดับสาเหตุที่หลายคนต้องปวดหัวชนกุมขมับบางคนหัวร้อนถึงขั้นนอนไม่หลับเพราะไฟล์ขยะนั้นมีมากเกินไป iClean ช่วยล้างให้เครื่องเร็วทันใจใช้งานง่ายเพียงแค่กดเข้าไปเลือกฟังก์ชันแรกที่เขียนว่าล้างขยะไงฟังก์ชันที่สองช่วยสแกนไวรัสสาเหตุที่ทำให้เครื่องของเราชอบบั๊กกำจัดและป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ครับข้อมูลส่วนตัวไม่ต้องกลัวโดนลักทรัพย์นอกจากนั้นยังมีอีกสามฟังก์ชันเจ๋งสุดๆแบบไม่มีอะไรกั้นอยากจะแรปให้หมดแต่เนื่องจากเวลาสั้นขอพูดให้ฟังแทนตั้งใจฟังนะครับท่านนอกจากนั้นนะครับแอป iClean ยังมีฟังก์ชันช่วยประหยัดแบตเตอรี่ฟังก์ชันช่วยลดอุณหภูมิ ซี พี ยู และฟังก์ชันช่วยเร่งความเร็วเกมทำให้เราทุกคนครับสามารถใช้งานโทรศัพท์ของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหมดกังวลกับปัญหาเครื่องค้างเครื่องกระตุกกันอีกต่อไปและที่สำคัญนะครับแอป iClean ยังมีกิจกรรมแจกเกม Minecraft แท้กันด้วยนะครับผม อ่ะย่าอ่ะโหลดแอป iClean แล้วอย่าลืมไปรีวิวให้คะแนนห้าดาวใน Play Store ด้วยเพราะว่าทางแอปเขามีกิจกรรมแจกเกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้แค่ห้ารางวัลเท่านั้นนะจากวันนี้ถึงวันที่สามกันยายนเท่านั้นอย่าลืมนะครับแอป iClean แจกเกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้นะครับเพียงแค่เข้าไปโหลดใน Play Store นะครับแล้วก็รีวิวห้าดาวนะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่า iClean ใช้แล้วมือถือลื่นจริงนะฮะวันที่หกกันยานะครับทีมงานจะติดต่อผู้โชคดีผ่านคอมเมนต์ใน Play Store นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับไปโหลดนะฮะหรือว่าจะโหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับโหลดกันเลยนะครับแอป iClean สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับพี่สมบอยเช่นเคยนะครับแหมสวัสดีครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับน้องๆเป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้นะฮะสบายดีกันหรือเปล่านะครับเอาละครับกลับมาแบบนี้นะครับเราก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่นะฮะในเกม Garry's Mod นะฮะตามสไตล์ช่องพี่สมบอยเลยนะครับตอนนี้นะฮะก็มีตัวละครนะครับเข้ามาเพิ่มเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเรียกว่ารีวิวไม่ทันกันแล้วนะครับแหมงานก็ยุ่งซะเหลือเกินนะฮะช่วงนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้นะครับโอ้โหนะฮะตัวละครที่เราจะมารีวิวนะครับยืนอยู่ด้านหลังนู่นแล้วนะครับโอ้โหนี่นะฮะลักษณะดูข้างหลังแล้วนะครับเหมือนจะเป็นกึ่งคนกึ่งกวางหรือเปล่า นะฮะหรือว่าเป็นกวางยืนได้นะครับเดี๋ยวเราขอไปดูข้างหน้ามันหน่อยนะครับเอ้าตัวอะไรครับนี่โอ้กวางครับแต่เป็นกวางที่เป็นโครงกระดูกแบบนี้นะฮะแล้วก็มีมือที่ยาวนะฮะและสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า The Wendigo นั่นเอง เอาละครับและสำหรับเจ้าตัว Wendigo เนี่ยนะครับมันเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับพี่สมบอยก็ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่ามันไม่ใช่ตัวละครของคุณเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันด้วยนะครับอ่ะนะครับถ้างั้นเรามาเปิดข้อมูลอ่านกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Wendigo เนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่นะฮะเอาครับจากเว็บวิกิพีเดียนะครับได้บอกไว้ว่านะครับ Wendigo เป็นความเชื่อที่อยู่ในคติชนของชาวอินเดียนแดงนะฮะในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ Wendigo เนี่ยมีชื่อเรียกต่างกันออกไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นวินดาโกวินดิก้านะฮะวินดิโก้นะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่จะเรียกกันนะตามท้องถิ่นนั้นนะครับเขาบอกว่านะครับเจ้า Wendigo เนี่ยนะฮะเอ่อเป็นลักษณะคล้ายกับซอมบี้นะฮะเป็นปีศาจร้ายนะที่เอ่อจะเข้าสิงผู้คนนะครับแล้วก็จะเข้าไปกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองเป็นอาหารนะฮะโดยเชื่อกันว่านะครับ Wendigo มีรูปร่างคล้ายมนุษย์กึ่งสัตว์ป่านะครับแต่มีรูปร่างที่ผอมบางจนเห็นกระดูกนะฮะผิวหนังซีดเหมือนศพนะฮะนี่นะฮะตามนี้เลยนะครับก็เห็นกระดูกนะแต่ดูไม่ผอมเท่าไหร่นะนะฮะอาจจะเป็นเพราะโครงสร้างมันใหญ่ก็ได้นะครับและเจ้า Wendigo เนี่ยนะครับสามารถเจริญเติบโตและมีร่างกายที่ใหญ่โตตามระยะเวลาที่ได้ทำการกินเนื้อมนุษย์เข้าไปได้ด้วยนะครับโอ้โหนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตำนานพื้นเมืองนะครับของชาวอินเดียนแดงกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเอานะฮะเกริ่นกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราจะลองเข้าไปสำรวจนะฮะด้านในของเจ้าตัว Wendigo นะฮะเจ้ากวางซอมบี้ตัวนี้นะฮะว่าข้างในมีอะไรกันหรือเปล่านะฮะอ่ะนะฮะเข้ามาแล้วนะก็จะเวียนหัวกันเล็กน้อยแบบนี้นะครับตามสไตล์นะฮะแต่ดูแล้วนะครับด้านในนะครับเหมือนจะไม่มีอะไรให้เราสำรวจเท่าไหร่นะครับมาดูกันที่เลือดของเจ้า Wendigo กันบ้างนะครับสำหรับ Wendigo นี่นะครับมีเลือดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เอช พี นะครับโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับและสำหรับเจ้า Wendigo นะครับก็มีมาให้เลือกกันถึงสองแบบเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Wendigo แบบแรกนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบบ้าคลั่งนั่นเองนะครับอ่ะนะฮะดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับเวอร์ชั่นนี้ก็ไม่ได้ต่างกับเวอร์ชั่นแรกเท่าไหร่นะครับต่างกันที่เลือดครับโอ้เวอร์ชั่นบ้าคลั่งนี่นะฮะเลือดจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย เอช พี กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้ากวางซอมบี้ตัวนี้นะครับ เอาละครับลำดับต่อมานะครับเราจะมาดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของเจ้า Wendigo กันบ้างนะครับก็ดูจาก list รายชื่อแอนิเมชันแล้วนะครับมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเราไปดูท่าโจมตีท่าที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บโอ้นี่นะครับใช้มือข้างซ้ายครับตบที่ศัตรูนะฮะท่าที่สองนี่มือข้างขวาแน่นอน <laughs> เดาถูกด้วยนะฮะแต่ว่าอ๋อนี่นะอ๋อมีขยับปากด้วยนะมีขยับปากนะฮะต่อไปนะท่าโจมตีท่าที่สามนะครับ โอ้ขวิดครับ นี่นะฮะ ใช้เขากวางขวิดเข้าไปแบบนี้นะครับโอ้โหโดนกันทีนี่ไส้ทะลักเลยนะฮะต่อไปเขาบอกเป็นท่าบูสนะฮะท่าเร่งอะไรบางอย่างหรือเปล่านี่นะฮะน่าจะเป็นการคำรามการหอนนะฮะเพื่อจะเร่งพลังงานบางอย่างอะไรในตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต่อไปนะเป็นท่าโจมตีแบบระยะไกลนะครับท่าที่หนึ่งจะเป็นไงครับเฮ้ยอะไรครับ พ่น นะฮะเหมือนจะพ่นอะไรออกมาหรือเปล่านะฮะท่าที่สองล่ะ อ่ะพ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแอนิเมชันที่เราอาจจะต้องไปดูตอนต่อสู้แน่เลยนะฮะต่อมาก็เป็นท่าวิ่งแบบนี้นะครับโอ้โหนี่นะถ้ามันวิ่งไล่นี่ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับนี่นะลักษณะน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะฮะต่อไปท่าเดินไปไง อ่าท่าเดินยังดูแบบสุขุมเคร่งขรึมหน่อยนะฮะโอ้ก็เรียกได้ว่าถ้าไปเจอในป่าอะไรแบบนี้นี่ก็คงต้องวิ่งกันให้ป่าราบกันเลยทีเดียวนะครับ เอาผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับการดูแอนิเมชันนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับพี่สปอยลองเข้าไปเป็นเจ้าตัวเวนดิโก้ดูหน่อยนะครับว่าเราอาจจะเห็นแอนิเมชันอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้เห็นไปตอนแรกนะฮะโอ้นี่ครับ โอ้ มันพ่นสีฟ้าๆออกมาครับ ไหนฮะนี่ครับ พ่นสารพิษสีฟ้าๆออกมาได้นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุดหลุดซะงั้นนะฮะเดี๋ยวเข้าไปใหม่ก่อนนะฮะอ่าขอเข้าไปใหม่หน่อยนะฮะอ่ะมาอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าเฮ้ย อะไรครับโอ้นี่ครับท่า boost นะฮะท่าเร่งพลัง โอ้มีการเร่งพลังแบบนี้ได้ นะแล้วท่าโจมตีจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวเราต้องดูกัน โอ้ยังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะยังไม่เปลี่ยนนะฮะ อ่ะนี่นะฮะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็พบแอนิเมชันที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้าแล้วนะครับผม เอาครับวันนี้มากันเร็วนิดนึงนะครับพี่สบอยไปเร็วกันนิดนึงนะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครตัวแรกนะครับที่พี่สบอยจะจับคู่มาต่อสู้กับเจ้าเวนดิโก้นะครับเอาตัวอะไรดีครับเนี่ย นะฮะตัวแรกเอาเป็นอ่า Traffic Light Head ก่อนแล้วกันนะฮะอยู่ใกล้ๆกันพอดีนะครับอ่ะโอ้นะตัวสูงต่างกันพอสมควรเลยนะฮะนะความเหมือนอยู่ที่ซี่โครงนะนี่ฮะต่างฝ่ายต่างมีซี่โครงเหมือนกันนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูความเก่งกาจของเจ้าเวนดิโก้นะครับว่าจะสามารถจัดการ Traffic Light Head ได้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปโอ้แล้วไปเดินย่องครับอะไรครับ อะไรครับพี่ เกิดอะไรขึ้นครับ เผ่าเดียวกันหรือเปล่า นะฮะ โอ้นี่เขาไปเป็นญาติกันตอนไหนก็ดิ ไปเกี่ยวดองกันได้ไงครับระหว่างอ้าวนี่ครับนี่ครับนี่ครับตีแล้วนะครับอ้าวครับเลยเอาบูสล่างครับโอ้ยนี่ครับเวนดิโก้ อ้าวแล้วยังไงครับ boost แล้วเออเลยครับ boost แล้วค้างไปแล้ว อ่ะ นี่นะฮะเอาแล้วครับเวนดิโก้ boost พลังงานแล้วพ่นอะไรออกมาครับ เอาครับตบเข้าไปที่ขาของ Traffic Light Head ครับเอาเวนดิโก้เมาครับวิ่งไปทางไหนครับจะหนีหรือเปล่า เอา หนีเหรอ โอ้ยกลัวเหรอครับ โอ้โดน Traffic Light Head เตะตกเวทีมาแล้วนะฮะ เอาละพ่นดีครับพ่นแดงๆกับใส่กลับไปครับ เอาดูดูเหมือน Wendigo เราจะเกิดอาการสับสนนะฮะ โอ้นี่นะฮะ โอ้แล้วดู Traffic Light Head แทบจะไม่เสียเลือดเลยนะครับ เอาละครับ ยังไงครับพี่มาใหม่ทั้งทีนะครับไม่โชว์ความเท่ให้เราได้ดูกันเลยนะฮะ อ๋อแกพยายามจะรักษาระยะนะครับในการโจมตี ระยะไกลอย่างเดียวนะครับซึ่งถ้า เป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็เสร็จทางด้าน Traffic Light Head อย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้ว Traffic Light Head เอ้ยท่าอะไรครับนี่ โอ้เดี๋ยวนี้มีใช้เสามีอะไรครับ โอ้แปลกๆเยอะนะครับ Traffic Light Head นี่อัปเดตใหม่หรือเปล่านะฮะ เอา เอาแล้วครับ และ bug ไปแล้วครับลอยไปแล้วครับสำหรับ Wendigo ครับ โอ้ท่าทางจะไม่ได้เรื่องนะครับสำหรับเวอร์ชั่นธรรมดานะฮะ หรือว่าคนทำ mod นะฮะอาจจะยังทำมาแบบ ไม่เรียบร้อยดีหรือเปล่านะพี่สปอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โดน Traffic Light Head เตะร่วงไปแล้วนะฮะอ้าวแล้วถ้าเป็นร่างบ้าคลั่งครับจะเป็นไงครับ เอาครับคำรามใส่ก่อนหนึ่งทีครับเฮ้ย เฮ้ยร่างนี้เรียกต้นไม้มาอ๋อ มันพรางตัวได้ครับ โอ้โหนี่ครับ ความสามารถพิเศษของ Wendigo นะครับ โอ้ถ้าอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วจะพรางตัวได้นะครับ นี่ฮะถึงบอกว่าถ้าไปตามป่าตามเขานะในทวีปอเมริกาเหนือนะฮะ ระวังให้ดีนะอาจจะเจอ Wendigo แอบอยู่ตามต้นไม้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่สบอยลองขยับมันไปนี่ครับ พอเข้าใกล้ต้นไม้แกจะเป็นร่างล่องหนแบบนี้ครับ นี่ฮะซึ่ง Traffic Light Head ก็งงเลยครับว่าโดนโจมตีจากตรงไหนครับ นี่ฮะพยายามจะเข้ามาแล้วครับ Traffic Light Head นะฮะแต่ว่าโดนโจมตีไม่รู้ตัวนะครับ เอาฮะแต่ว่าถ้า Wendigo นี่ damage ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ โอ้เรียกต้นไม้มาเพิ่มนะ Wendigo นะฮะ เอาครับโอ้นี่ฮะ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับสำหรับ Wendigo ของเรานะฮะ พยายามไล่ตบขาทางด้านไฟจราจรอยู่แต่ดูเหมือนจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ อ่านะฮะก็เรียกได้ว่าคู่นี้นะน่าจะสู้กันอย่างยาวนานแน่เลยนะครับเพราะว่าตีไม่ค่อยเข้าเลยครับสำหรับ Wendigo นะ damage น้อยมากเลยนะครับอ่ะถ้างั้นพี่สบอยขอข้ามก่อนนะครับ เอาละครับพี่สบอยขอใช้ร่าง Enrage นะฮะร่างบ้าคลั่งยืนพื้นมาเลยแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับไอ้ Wendigo เจอกับใครดีครับเนี่ยนะฮะเป็นกวางเหรอครับเดี๋ยวพี่สบอยขอดูตัวหน่อยนะครับตัวที่ ลักษณะเป็นสัตว์คล้ายๆกันนะฮะอ่ะนะฮะกวางนะครับลองเจอกับตัวนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ Forgotten Baby นะครับโอ้โหนี่ครับหลงป่าครับไปเดินหลงป่ามาครับ Forgotten Baby เดินต้มเตี้ยมไปแล้วนะฮะ เอาครับและทางด้านเวนดิโก้เบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าครับ พ่นพลังมาใส่ โอ้ยนี่ฮะ Forgotten Baby ก็เรียกได้ว่านะครับกลับไปเป็น baby baby อีกรอบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะนะรอบนี้ฮะให้ไก่มาสู้บ้างนะครับ มาดูครับว่ากวางกับไก่นะใครจะโหดกว่ากันนะฮะ ไปแล้วครับไก่ขันไปแล้วกระต๊อกกระตากนะฮะแล้วโดนท่า slow เข้าไปครับ อ๋อมันเป็นท่ามันเป็นท่าขึงศัตรู โอ้ขึงศัตรูให้อยู่กับที่นะครับของเวนดิโก้นะฮะ โอ้นี่ฮะ และไก่ก็โดนกวางจัดการไปเรียบร้อยนะครับ เอาแล้วครับโอ้โหฮะกวางใช่ไหมฮะเจอกับกระต่ายดูบ้างครับกระต่ายว่ายครับกวางกับกระต่ายครับ Humanoid Rabbit เอานี่ครับโดนขึงครับ ถ้าขึงครับแล้วเข้าไปตี เอาครับแล้วมีเรียกต้นไม้มาเพิ่มครับกระต่ายถึงกับงงนะครับกวางหายไปไหนนะครับ เอาครับจับขึงอีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ฮะ พยายามกระโดดให้หลุดออกมาครับ Humanoid Rabbit นะฮะยังไงครับ เหยียบหัวทางด้านกวางครับโอ้จะโดนพ่นน้ำแข็งเข้าไป โอ้โหนะน่าจะเป็นท่าพ่นไอเย็นแน่เลยนะครับของทางด้านเวนดิโก้นะฮะ โอ้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ เอาครับกระต่ายผ่านไปแล้วนะครับลองเจอกับกบดูบ้างครับอ่ะมาครับกวางกับกบครับรอบนี้ครับแล้วกบใช่ไหมครับโอ้โหนี่ฮะ กวางบอกอยากเป็นกบย่างหรือเปล่านะครับ โอ้แล้วโดนไปแล้วครับ เรียบร้อยเลยครับทางด้านลิปบิดของเรานะฮะกบน้อยของเรานะครับ หายไปเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับดูเหมือนจะโหดใช้ได้นะครับลองเจอกับทางด้านผู้รักสันติอย่าง The God of Roadkill กันดูบ้างนะครับอ่ะ ยังไงครับ นี่ฮะไม่ยุ่งกับใครนะครับ เอาครับแล้วเวนดิโก้เบ่งพลังลากซุปเปอร์ไซย่าก่อนแล้วแล้วพ่นมาแบบนี้ย้อยๆมาโดนทางด้านรถคิวนะโดนขึงอยู่ครับรถคิวก็งงครับใครอะไรมาดึงฉันไว้นะฮะ เอาครับแล้วยังงงอยู่ครับรถคิวพยายามไล่บนวูดูใส่ทางด้านโอ้ยนี่ฮะ โดนเวนดิโก้จัดการเข้าไปครับ โอ้นะฮะไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เอาละครับลองเจอกับเทพของเทเวอร์ในตำนานอีกตัวอย่าง The Lamb นะฮะอ่ะ The Lamb ที่แปลว่าลูกแกะนะฮะอ้าวไปครับแกะกับกวางครับเอาครับ อ่านี่ครับบินนักใช่ไหมฮะจับขึงเลย นะแล้วเข้าไปงัดแบบนี้นะครับโอ้ยเรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าถ้าโดนขึงนี่มีโอกาสเสร็จเวนดิโก้สูงมากเลยนะฮะ โอ้โหนี่ฮะเอาใครต่อดีครับเนี่ยนะฮะตัวละครเยอะนะฮะเอา นะฮะสัตว์หลายตัวสู้ไม่ได้แล้วครับลองส่งแมวมาดูบ้างอย่าง Cartoon Cat นะครับอ่ะไปครับลำวงเข้าไปแล้วครับ Cartoon Cat โบกซ้ายโบกขวาครับแล้วโดนยึดไว้กับ ที่แบบนี้นะฮะ ยังไงครับ โอ้ Cartoon Cat ดูเหมือนจะยืนได้นานหน่อยแต่โดนละอองเย็นเข้าไปแบบนี้ครับ Cartoon Cat ครับ หงายเลยนะครับ โอ้โหนะฮะไม่ไหวนะครับสำหรับทีมงานเทเวอร์ทั้งหลายนะครับ เอาละฮะถึงเวลาแล้วนะครับที่พระเอกของช่องพี่สบอยนะฮะอย่างพี่คอสตูมแมนนะฮะจะต้อง มาเจอกับทางด้าน ซอมบี้กวางตัวนี้หน่อยนะครับอ้าวพี่คอสตูมแมนมากู้หน้าให้เพื่อนๆหน่อยครับ มาแล้วนะครับโอ้ยคิดถึงคอสตูมแมนกันบ้างไหมครับน้องๆครับนี่ฮะมาแล้วโดนขึงก่อนแล้วครับคอสตูมแมนครับจะไหวไหมครับอ้าวอ้าปากหวอครับเอาครับโอ้โหนี่ครับ ไม่ไหวเช่นกันนะครับสำหรับพี่คอสตูมแมนนะฮะ โอ้โหนะเรียกว่าครับ อ้าวขาดใครครับหนอนสะพานครับอ้าวกวางกับหนอนบ้างครับหนอนเปิดหน้ามาใส่เอ้าแต่งงครับ หนอนสะพานงงว่าป่าแห่งนี้อยู่ดีมาในหมู่บ้านนี้ได้ไงนะฮะแล้วโดนขึง เอาแล้วครับโอ้โหตบสามทีครับหนอนสะพานกลายเป็นเอ่อหนอนรถด่วนไปเลยนะฮะ เอ่อลองเจอกับหมูบ้างครับหมู Ghost Pig ฮะ มาแล้วนะครับอยู่ไหนครับเอา Ghost Pig นะฮะทำเป็น warp นะครับ นี่ฮะล่องหนได้ไม่จริงนะครับต้องเจอ นี่ครับเอาครับอ่าแล้วทางด้าน Wendigo หลุดออกจากป่าตัวเองแล้วนะครับอาจจะโดน Ghost Pig เล่นงานได้นะครับ มาแล้วครับตอนนี้ Ghost Pig หายอยู่นะฮะ อ้าวแล้ว Wendigo ไปไหนครับ Wendigo เอาครับตึงหมูได้ครับได้หรือเปล่าโอ้ยเรียบร้อยครับ Ghost Pig หายอีกหนึ่งนะครับ โอ้โหนะฮะเรียกว่ามันสะใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการต่อสู้ของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะฮะ เอายังเหลือใครอีกครับ โอ้นะอ้าว Cartoon Dog ครับลืม Cartoon Dog ไปเลยนะฮะมาหน่อยนะครับ เอ้า Cartoon Dog บอกเจอป่าอย่างนี้อีกแล้วนะครับ หายไปไหนนะครับและ ตึงศัตรูด้วยท่านี้อีกแล้วครับเวนดิโก้นะ เข้ามาเจาะและพ่นละอองน้ำแข็งเข้าไปแบบนี้นะครับ Cartoon Dog แดกนะฮะกลับไปโชว์ตลกที่บ้านต่อได้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะเรียกได้ว่านะครับบรรดาเทเวอร์รุ่นแรกนะครับสู้เวนดิโก้แทบไม่ได้สักคนเลยนะฮะ อ่ะนะไหนลองอย่าง Siren Head เวอร์ชัน original หน่อยนะฮะ เอาครับเจอตึงเหมือนกันไหมครับ อ้าวไม่โดนครับ Siren Head บอกจุกได้นะครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โหอะไรครับอ้าว เอาครับเวนดิโก้พอเจอตัวใหญ่ๆเข้าไปก็เออเหมือนกันนะครับ เอาครับ แต่เหมือนทางด้านไซเรนเฮดตีเวนดิโก้ไม่โดนเลยนะเนี่ย โดนไหมฮะ เอาขยับหน่อยครับมันติด bug ครับโอ้โหนี่ฮะ เอาแล้วครับไซเรนเฮดเวอร์ชัน original ของเรานะฮะ กำลังโดนไล่แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอ้โหพี่เวนดิโก้นี่จะจัดการเทเวอร์ยุคแรกหมดเลยหรือไงครับเนี่ย เอาละครับถ้าพูดถึงตัวที่ใหญ่ๆนะฮะถ้าใหญ่จริงๆนะครับก็ต้องยกให้กับตำนานกิ้งก่าของเรานะครับ behemoth นะฮะมาเจอกับเวนดิโก้หน่อย มาแล้วนะครับ behemoth ขึ้นมาจากดินนะฮะ Wendigo พยายามวิ่งเข้าไปโอ้โหตัวเท่าเล็บเท้าของทางด้าน behemoth อ้าวแล้ว behemoth เจอหลอกครับ อ้าว behemoth บอกฉันก็แปลงเป็นภูเขาได้เหมือนกันนะ เอาละฮะแกเป็นแค่ต้นไม้นะฮะส่วนฉันเป็นภูเขาเลยนะฮะเกทับเลยนะครับ เอาครับแล้ว Wendigo พยายามจ้วงไปที่ขาของ behemoth อยู่นะฮะ behemoth ก็พยายามเอาเท้าลูบๆไปก่อนนะครับดูเชิงไปก่อนนะฮะยังไม่ถึงขั้นต้องคำรามนะครับ พ่นเข้าไปใส่ behemoth แบบนี้ครับ behemoth เห็นแล้วครับและโดนขึงอีกแล้วครับ behemoth นะฮะ เอาละครับ แต่ว่า Wendigo นี่เหมือนจะ bug เยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะน้องๆครับมันค้างบ่อยมากเลยนะครับ ซึ่งก็ดูๆแล้วนะครับถ้าปล่อยให้สู้กันไปอีกสักพักนะฮะ behemoth ต้องจัดการ Wendigo นะฮะได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเลือดจะหมดแล้วแล้วก็ Wendigo นะครับเอาละครับผ่านธรรมเนียมการเจอ behemoth ไปแล้วนะครับธรรมเนียมต่อมานะครับก็แน่นอนนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะจระเข้เรานะฮะบอกว่าอยากจะกินกวางแล้วนะครับ scp หกแปดสอง นะครับสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ มาแล้วนะครับอยากกินเนื้อกวางมานานแล้วนะครับโอ้โหนี่ฮะเราเห็นได้ในสารคดีนะครับและนี่เรากำลังจะเห็นแบบเวอร์ชันใน Garry's Mod แต่กัดไม่เข้าครับ เอาแล้วครับ กัดทางด้าน Wendigo ไม่เข้านะครับแต่ Wendigo ก็ยืน bug อยู่นะแล้วเอ้าได้โอกาสจ้วงคืนทางด้านหกแปดสองครับ เอาครับ หกแปดสองแย่แล้วครับงานนี้กัดไม่ตายนะฮะ ยังไงครับ ลองเสก Wendigo มาเพิ่มหน่อยดีกว่าฮะเอามาช่วยเพื่อนกันหน่อยนะ ไปครับ โอ้ย Wendigo เป็นตัวใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับนี่ เอาแล้วครับ น่าจะมาจากการอะไรสักอย่าง และ หกแปดสองโดนขึงแบบนี้นะฮะ มาครับ เรียกมาเพิ่มหน่อยนะฮะ ดูนะครับว่าหกแปดสองเรานะครับจะทนการทรมานนี้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะนะหกแปดสองยังอยู่นะยังอยู่ นะเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้โหนะ เรียกได้ว่าถ้าไปเจอ Wendigo แบบเยอะๆเนี่ยนะครับศัตรูก็แย่เหมือนกันนะฮะ เอาครับ เอ้าเดี๋ยวนะมีข้อความขึ้นว่า scp หกแปดสอง กลายมาเป็น Wendigo แล้วเหรอครับ เดี๋ยวนะฮะเป็นไปได้ไงครับ คือ Wendigo เป็นสิงร่างหกแปดสองเหรอครับเนี่ย เอาแล้วครับ แปลกดีนะฮะแล้วหกแปดสองตัวจริงไปไหนแล้วนะฮะ อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับ เลยโดน Wendigo สิงร่างเข้าไปนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เอาละครับน้องๆครับแม่และตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะของคลิปกันแล้วนะครับช่วงที่ทางด้านตัวละครใหม่นะจะต้องเจอกับการตรวจสอบตัวละครนะฮะการตรวจสอบมาตรฐานจากท่านเทพ ares นะครับมาเลย เอาละครับท่านเทพ ares บอกว่าวันนี้มีฝูงกวางหลุดมาจากไหนครับ โอ้โหและท่านเทพแกเหยียบไปทีหายไปสี่ก่อนแล้วครับ เอาละครับ Wendigo โหโดนเหยียบทีกลายเป็นต้นไม้เลยหรือเปล่าฮะแม่ไม่ใช่นะพยายามจะพรางตัวอยู่นะครับ แต่ท่านเทพแกบอกว่านะฉันเป็นเทพนะฮะพวกแกจะมาอำพรางอะไรฉันฉันมองเห็นนะฮะ โอ้แล้วพยายามจะยึดโยงพยายามจะขึงท่านเทพอยู่นะครับ เอาครับตอนนี้ท่านเทพบอกว่ายังไหวนะฮะ นี่นะฮะ มาขึงมาขึงอะไรนะฮะ เอาครับ เอา เอาแล้วครับไปขึงเป้าท่านเทพแบบนี้ครับท่านเทพบอกจักรจีนะฮะ โอ้โหเนี่ยเอาแล้วอะไรครับเนี่ย นี่อะไรครับ มันเป็นเลือดอะไรบางอย่างของเวนดิโก้หรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่ฮะมีแบบเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะครับพี่สบอยก็จะเห็นนะฮะ เอาละครับโอ้โหก็เรียกว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครใหม่นะอย่างเจ้ากวางซอมบี้เวนดิโก้ตัวนี้นะครับโอ้โหนี่นะเรียกได้ว่า skill ความสามารถนี่ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะโอ้เจอไซเรนเฮดห้าหกตัวลุมนะยังสามารถยืนได้อยู่นะฮะอ่ะน้องๆดูแล้วเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่สมบอยด้วยนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สมบอยครับอย่าลืมติดตามที่ด้านบนนี้ด้วยนะครับ เอาละครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องพี่สมบอยกันโดยตลอดนะครับอ่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ